We will make America great again.
โดนัลด์ ทรัมป์ comeback ชนะเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ หลายฝ่ายจับตา ทรัมป์สมัยสอง จะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับประชาคมโลกขนาดไหน สวัสดีค่ะ ในที่สุดโดนัลด์ ทรัมป์ก็ทำสำเร็จนะคะ กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถชนะการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐ การเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดนัลด์ ทรัมป์สามารถเอาชนะคู่แข่งได้แบบขาดลอย ม้วนเดียวจบ และที่สำคัญชนะทั้ง Electoral Vote และ Popular Vote ด้วยค่ะ หลังจากที่มีการหาเสียงกันอย่างดุเดือด ระหว่างคามาลา แฮร์ริส จากพรรคเดโมแครตกับโดนัลด์ ทรัมป์จากพรรคริพับลิกัน คามาลา แฮร์ริสก็คือรองประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ส่วนโดนัลด์ ทรัมป์ก็เคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้วหนึ่งสมัยนะคะ โพลก่อนหน้านี้บอกแล้วค่ะว่าทั้งคู่คะแนนสูสีมาก แต่พอเลือกตั้งวันที่ ห้า พฤศจิกายน แล้วก็มีการคาดการณ์คะแนนเบื้องต้น กลายเป็นว่าโดนัลด์ ทรัมป์ชนะแบบขาดลอย แล้วก็ม้วนเดียวจบด้วยนะคะ คะแนน Electoral Vote ที่จะต้องชนะสำหรับการเป็นประธานาธิบดีคือ สองร้อยเจ็ดสิบ จาก ห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน ปรากฏว่า ทรัมป์นะคะ คะแนนจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน อันนี้ตัวเลขเอามาจาก Reuters คือสื่อแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีการคาดการณ์ตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่เอาเป็นว่าทุกสำนักเนี่ยก็คือ ทรัมป์ชนะนะคะ ของ Reuters ค่ะ คะแนน Electoral Vote อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ส่วน คามาลา แฮร์ริส สองร้อยยี่สิบหก นะคะ แต่ว่าคะแนนนี้ยังขาดอีก สอง รัฐสำคัญ ก็คือรัฐ Swing State ค่ะ นั่นก็คือ อาริโซนากับเนวาดา แนวโน้มก็คือว่า ทรัมป์ก็น่าจะชนะใน สอง รัฐนี้ด้วย ถ้าเป็นแบบนั้น คะแนนรวมของ ทรัมป์ก็จะทะลุ สามร้อย อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคะแนน Popular Vote ทรัมป์ได้ไป เจ็ดสิบสาม ล้านเสียง แฮร์ริส หกสิบเก้า ล้านเสียงค่ะ แต่ว่าตัวตัดสินว่าใครจะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ที่ Electoral Vote นะคะ แต่แบบนี้ก็คือชนะทั้งสองอย่างแล้วค่ะ Electoral Vote แล้วก็ Popular Vote ด้วยสำหรับโดนัลด์ ทรัมป์นะคะ ย้อนกลับไปค่ะ ปี สองพันสิบหก โดนัลด์ ทรัมป์ชนะฮิลลารี คลินตันนะคะ ด้วยคะแนน Electoral Vote สามร้อยสี่ ต่อ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ว่าตอนนั้นฮิลลารีชนะ Popular Vote ค่ะ ได้มากกว่าทรัมป์ประมาณเกือบ สาม ล้านโหวตด้วยกัน ทรัมป์ชนะในรัฐ Swing State หก จาก เจ็ด รัฐนะคะ ชนะทุกรัฐเลยยกเว้นเนวาดา แล้วพอมาปี สองพันยี่สิบ ไบเดนชนะโดนัลด์ ทรัมป์นะคะ ด้วยคะแนน Electoral Vote สามร้อยหก ต่อ สองร้อย สามสิบสอง แล้วไบเดนก็ชนะ Popular Vote มากกว่าทรัมป์ เจ็ด ล้านเสียงด้วยกันค่ะ แล้วตอนนั้นไบเดนเนี่ยชนะใน หก รัฐ Swing State ยกเว้น North Carolina มาปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดนัลด์ ทรัมป์ก็สามารถชนะคามาลา แฮร์ริสทั้ง Electoral Vote และ Popular Vote มาดูใน เจ็ด รัฐสมรภูมิหรือว่า เจ็ด รัฐ Swing State นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่แน่ชัดแล้วค่ะว่าคนเนี่ยจะเลือกไปทางไหน แล้วผู้สมัครจากทั้งสองพรรคก็ลงหาเสียงในพื้นที่กันแบบว่า เจ็ด รัฐเนี่ยวนกันไปวนกันมานะคะ ในที่สุดค่ะ โดนัลด์ ทรัมป์จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเอาชนะไปได้ใน ห้า รัฐด้วยกันค่ะ นั่นก็คือที่จอร์เจีย นอร์ทแคโรไลนา เพนซิลเวเนีย วิสคอนซิน แล้วก็มิชิแกน คะแนนยังไม่ได้ออกมาอย่างชัดเจนสำหรับ สอง รัฐนะคะ คือเนวาดากับอาริโซนา แต่แนวโน้มก็คือโดนัลด์ ทรัมป์ก็น่าจะชนะเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าใน เจ็ด รัฐ swing state ค่ะ ที่บอกว่ามีความสูสีกันอย่างสูง ในที่สุดเนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์กวาดไปหมดเลยนะคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ นอกเหนือจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้ว การเลือกตั้งเนี่ยยังเลือกสสทั้งหมดด้วยในสภา สี่ร้อยสามสิบห้า คน รวมถึงเลือกสว หนึ่งในสาม จาก หนึ่งร้อย คน ก็คือเลือกใหม่ สามสิบสี่ คนนะคะ อันนี้ก็เป็นวงจรปกติของเขา จากเดิมค่ะ ริพับลิกันเองครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาล่าง และเดโมแครตครองเสียงข้างมากในสภาบน ปรากฏว่ามาในการเลือกตั้งครั้งนี้ ริพับลิกันสามารถที่จะเฉือนเอาชนะเดโมแครตไปได้นะคะ กลายเป็นว่าวุฒิสภาหรือว่าสภาสูงเนี่ย ริพับลิกันกลับมามีเสียงข้างมากค่ะ ชนะไป ห้าสิบสอง จาก หนึ่งร้อย ที่นั่งนะคะ และแนวโน้มในสภาล่างก็คือว่าทางด้านของ ริพับลิกัน ก็น่าจะครองเสียงข้างมากต่อไป เสียงข้างมากก็คือ ต้องได้ สองร้อยสิบแปด ที่นั่งจาก สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งค่ะ นั่นก็หมายความว่าพรรค ริพับลิกัน ชนะทั้ง ตำแหน่งประธานาธิบดี วุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ทั้งอำนาจฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติอยู่ในมือของพรรค ริพับลิกัน ทั้งหมดเลยค่ะ นั่นก็หมายความว่าการจะผ่านร่างกฎหมายหรือว่าการผลักดันนโยบายต่างๆ ก็น่าจะทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูการกล่าวสุนทรพจน์ของโดนัลด์ ทรัมป์กันบ้างค่ะ หลังจากที่รู้ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ที่สื่อสำนักต่างๆเนี่ยเขามีการคาดการณ์ออกมา ก็มีการประกาศชัยชนะที่ฟลอริดาแล้วค่ะ โดนัลด์ ทรัมป์ก็ขอบคุณประชาชนนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับเกียรติเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด และคนที่ สี่สิบห้า ก็คือสมัยก่อนหน้านี้ด้วย เขาบอกเลยล่ะค่ะว่านี่คือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยมีมาในสหรัฐอเมริกา แล้วโดนัลด์ทรัมป์บอกด้วยนะคะว่าเขาจะต่อสู้เพื่อทุกคนในทุกๆวันเพื่อให้ทุกคนนั้นมีอนาคตที่สดใสที่ดีขึ้น และนี่จะเป็นยุคทองของสหรัฐอเมริกาค่ะ
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're gonna do it.
ส่วนคามาลาแฮร์ริสนะคะ หลังจากวันเลือกตั้ง หนึ่ง วันคือ หก พฤศจิกายน ก็ออกมากล่าวสุนทรพจน์ยอมรับความพ่ายแพ้ที่วอชิงตันดีซี เธอบอกว่าผลลัพธ์การเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่า หลักการสำคัญของประชาธิปไตยก็คือว่าเมื่อเราแพ้การเลือกตั้ง เราก็ต้องยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะ
Seven days of this campaign.
หลักการนี้แหละค่ะที่ทำให้ประชาธิปไตยแตกต่างจากระบอบเผด็จการ
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. The fight, the fight for freedom, for opportunity, for fairness, and the dignity of all people.
คามาลาแฮร์ริสบอกว่าเธอโทรศัพท์หาโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็แสดงความยินดีกับเขานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำให้การเปลี่ยนถ่ายอำนาจนั้นเป็นไปอย่างสันติ ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนเองค่ะ ก็มีการโทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกัน แล้วก็เชิญให้โดนัลด์ทรัมป์มาที่ทำเนียบขาวนะคะ จะได้มีการเตรียมการให้การเปลี่ยนถ่ายอำนาจนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อยและราบรื่นค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวด้วยนะคะว่าสิ่งที่หวังว่าชาวอเมริกันจะทำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะลงคะแนนให้ใครก็ขอให้อย่ามองคนอื่นเป็นศัตรู แต่มองว่าเป็นคนอเมริกันเหมือนกัน ขอให้ทุกคนลดอุณหภูมิลงมาหน่อย หมายถึงว่าให้ลดความร้อนแรงทางการเมืองลงมาค่ะ มาดูทางด้านของผู้นำโลกต่างๆกันบ้างนะคะ ว่ามีปฏิกิริยากันอย่างไรค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับโดนัลด์ทรัมป์กับสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างเช่นผู้นำอังกฤษหรือว่าจะเป็นฝรั่งเศส ฮังการี อิสราเอล ผู้นำปาเลสไตน์ เลขาธิการนาโต นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีไต้หวัน หรือว่านายกรัฐมนตรีของไทยเองนะคะ ก็ต่างทวีตแสดงข้อความว่าแสดงความยินดีด้วยกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ แล้วก็หวังว่าการทำงานของประเทศของเรากับสหรัฐอเมริกาก็จะเดินหน้าต่อไป อ่ะมาดูประเทศที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ อย่างประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนค่ะ ก็แสดงความยินดีเช่นเดียวกันนะคะ โดยกล่าวว่านี่คือชัยชนะที่น่าทึ่งของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็หวังว่ายูเครนจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐต่อไป ส่วนประธานาธิบดีปูตินก็แสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ กล่าวชื่นชมทรัมป์ว่าแสดงออกอย่างกล้าหาญตอนที่โดนลอบสังหาร แล้วถ้าเกิดว่าทรัมป์เสนอว่าควรจะเจอกันประชุมกัน ปูตินบอกว่าพร้อมนะคะที่จะมีปฏิสัมพันธ์ หากทรัมป์ต้องการ และพร้อมพูดคุยเจรจากับทรัมป์ค่ะ ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียค่ะออกแถลงการณ์นะคะว่ารัสเซียจะทำงานร่วมกับผู้นำใหม่ในทำเนียบขาว โดยจะปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซีย และจะทำตามเป้าหมายของปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อไป ก็หมายถึงการสู้รบในยูเครนนะคะ มาทางด้านของอิหร่านกันบ้างค่ะโฆษกรัฐบาลอิหร่านนะคะบอกว่าอิหร่านไม่ได้กังวลนะคะว่าทรัมป์ได้มาเป็นประธานาธิบดี เพราะว่าผู้สมัครทั้งสองคนสำหรับอิหร่านไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ การโดนคว่ำบาตรทำให้อิหร่านแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็พร้อมรับมือนะคะ เอามาทางด้านของโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนกันบ้าง ก็บอกว่าจีนเคารพการตัดสินใจของคนอเมริกัน และแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ชนะการเลือกตั้ง มีรายงานด้วยนะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์เลยนะคะ เรามาดูกระบวนการต่อจากนี้กันนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายนมีการเลือกตั้งไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการนับผลคะแนน ซึ่งทุกรัฐเนี่ยจะต้องมีการรับรองผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการภายในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วต่อมา สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ คณะผู้เลือกตั้งหรือว่า Electoral College ก็จะไปลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในรัฐของตัวเองนะคะ หก มกราคมปีหน้า สองพันยี่สิบห้า จะมีการนับคะแนน Electoral Vote เหล่านี้ในสภาคองเกรส แล้วก็ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีจะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการค่ะ มาดูโดนัลด์ทรัมป์มาดูประวัติที่น่าสนใจของเขากันนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์หลายอย่างเลย มาครั้งนี้ก็คือจะกลายเป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุดของสหรัฐ แล้วก็กลายเป็นประธานาธิบดีคนที่สองนะคะ ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลยค่ะ ที่เป็นประธานาธิบดีสองสมัยแต่ไม่ติดต่อกัน คนแรกคือประธานาธิบดีโกรเวอร์คลีฟแลนด์เป็นประธานาธิบดีปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็อีกสมัยหนึ่ง หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด อันนี้ก็ศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า แล้วก็ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยค่ะ เขาอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ เกิดที่ควีนส์ นิวยอร์ก เป็นลูกคนที่ สี่ จากพี่น้อง ห้า คน คุณพ่อของโดนัลด์ทรัมป์ชื่อเฟร็ดค่ะ เป็นลูกของผู้อพยพชาวเยอรมัน เกิดที่นิวยอร์กเหมือนกัน คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ทำงานด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในนิวยอร์ก ส่วนแม่ค่ะชื่อแมรี่ เป็นผู้อพยพชาวสกอตติชนะคะโดนัลด์ทรัมป์จบการศึกษาจาก New York Military Academy และ Wharton School of Business มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ต่อมาค่ะ โดนัลด์ทรัมป์รับช่วงต่อกิจการของคุณพ่อนะคะ ก็เป็นประธานบริษัทในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Trump Organization ทรัมป์เนี่ยจะเน้นโครงการใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น Trump Tower ในแมนฮัตตัน นอกจากนี้มีการขยายแบรนด์ทรัมป์ด้วยค่ะ ไปยังธุรกิจอื่น อย่างเช่น สนามกอล์ฟและโรงแรม แล้วก็ขยายไปหลายเมืองในสหรัฐอเมริการวมถึงในต่างประเทศด้วย นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ยังเขียนหนังสือด้วยนะคะ The Art of the Deal เล่มนี้เป็นเล่มดังเลยค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็มีเล่มอื่นๆด้วย นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ผลิตรายการ แล้วก็เป็นพิธีกรเองด้วยเลยนะคะ กับโชว์ชื่อดัง The Apprentice ค่ะ แล้วเขาก็ยังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวดนางงามด้วย แต่บางอย่างที่เขาทำเนี่ยก็อาจจะไม่ work นะคะ เช่น Trump Steaks หรือว่า Trump Shuttle เป็นต้น ในชีวิตส่วนตัวค่ะ ทรัมป์มีภรรยามาแล้ว สอง คนนะคะ ปัจจุบันเมลาเนียซึ่งก็จะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ ก็เป็นภรรยาคนที่สาม มีลูก ห้า คนจากภรรยา สาม คน แล้วก็มีหลาน สิบ คนค่ะ โดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกเลยนะคะ ที่ถูกศาลตัดสินค่ะว่ามีความผิดในคดีอาญา อันนี้เป็นคดีการปลอมแปลงเอกสารทางธุรกิจ เพื่อปกปิดการจ่ายเงินให้กับดาราผู้ใหญ่คนหนึ่งช่วงก่อนการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ซึ่งทรัมป์ชนะฮิลลารีนะคะ กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามว่าคนที่มีคดีติดตัวไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ประเด็นเลย ยังไงเขาก็เป็นประธานาธิบดีได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดีคนเดียวเลยค่ะ ที่เคยถูกยื่นถอดถอนสองครั้งด้วยกัน แต่ก็รอดมาได้ แล้วทรัมป์เคยถูกลอบสังหารมาแล้วด้วยนะคะ ตอนที่เขาหาเสียงนี่แหละค่ะ ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งนี้ แต่ว่าโดนยิงเฉียดที่หูไปรอดมาได้นะคะ มาดูนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างค่ะ ซึ่งทั้งโลกเนี่ยจับตามองนะคะว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อทั้งโลกแล้วก็ต่อประเทศของตัวเองด้วย America First ค่ะ เอาผลประโยชน์ของสหรัฐมาก่อนในทุกอย่าง ไม่ต้องการให้ประเทศอื่นเอาเปรียบสหรัฐอเมริกา แนวทางของทรัมป์ก็คือไม่ให้ความสำคัญกับการรวมกลุ่มหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศต่างๆนะคะ ในแง่ของเศรษฐกิจค่ะ เขาบอกเลยว่าเขาจะลดค่าครองชีพ จะลดภาษีเงินได้นิติบุคคล จะอนุญาตให้มีการขุดเจาะพลังงาน ขุดเจาะน้ำมัน จะนำฐานการผลิตกลับสู่อเมริกา สร้างงานจ้างงานในสหรัฐ แล้วก็จะปกป้องอุตสาหกรรมรถยนต์ค่ะ ส่วนการค้ากับต่างประเทศนะคะ เขาประกาศเลยว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าทุกประเทศเลยค่ะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับจีนจะขึ้นเยอะหน่อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจีนไปบุกไต้หวัน หรือว่าไปล้อมไต้หวัน เขาบอกเลยนะคะ จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจีน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกัน นโยบายต่อไต้หวันที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้ก็คือว่าไต้หวันควรจะจ่ายค่าคุ้มครองให้สหรัฐนะ แล้วก็ถามด้วยว่าไต้หวันให้อะไรสหรัฐบ้าง ไต้หวันเอาธุรกิจชิปของสหรัฐไปหมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของคนอพยพเข้าเมืองค่ะ เขาบอกเลยว่าจะเนรเทศผู้อพยพที่เข้าสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย จะเป็นการเนรเทศครั้งใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ในแง่ของสงครามนะคะ ทรัมป์บอกว่าเขาจะยุติสงครามรัสเซียยูเครนในเร็ววัน คำว่าในเร็ววันคือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนนโยบายต่ออิสราเอล เขาสนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งขันนะคะ อย่างในสมัยแรกเนี่ยก็คือว่าทรัมป์เป็นคนย้ายสถานทูตของสหรัฐจากเทลอาวีฟไปเยรูซาเล็ม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาต้องการจะสร้างสันติภาพในตะวันออกกลาง ทั่วโลกก็จับตามองแล้วค่ะว่านโยบายทั้งหมดนี้จะทำได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อโลก ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆ อย่างไรนะคะ ทรัมป์กล่าวในสุนทรพจน์ประกาศชัยชนะของเขานะคะว่าเขาจะบริหารด้วยหลักการง่ายๆ ให้สัญญาอะไรเอาไว้ก็จะทำตามสัญญานั้นค่ะ และเขาก็บอกด้วยนะคะว่าอยากให้ประชาชนทุกคนเลยร่วมไปกับเขาในการทำให้สหรัฐอเมริกาปลอดภัย แข็งแกร่ง รุ่งเรือง ทรงอำนาจ และมีเสรีภาพอีกครั้ง เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่คนอเมริกันจะต้องมาหลอมรวมกัน ความสำเร็จจะทำให้คนเนี่ยกลับเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกัน ทรัมป์ให้คำมั่นแหละค่ะว่าเขาจะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง Make America Great Again สวัสดีค่ะ